ความจริงเจ็ดข้อของการซื้อประกันชีวิต เข้าใจเมื่อไหร่ขายได้ทุกคน ประกันชีวิตไม่ใช่การขายความกลัว แต่คือการส่งต่อความรักให้ยืนยาว แม้วันที่เราไม่อยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Innovation Channel นะครับ ช่องที่เราจะมาชวนคุยวางแผนชีวิตอย่างมีเป้าหมายครับ เอ่อ คลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครที่เป็นที่ปรึกษาประกันชีวิต หรือกำลังเริ่มต้นอาชีพนี้นะครับ ผมจะพาไปรู้จักเจ็ดความจริงของการขายประกันชีวิต ที่ถ้าเข้าใจและใช้เป็นเนี่ยจะเปลี่ยนวิธีขายของคุณไปตลอดกาล ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่เนี่ยก็คือความเข้าใจและขั้นตอนการขาย ขั้นที่หนึ่ง คนทุกคนมีคนที่เขารักและสิ่งที่เขาหวงแหน ลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะประกันนะ แต่ซื้อเพราะอยากดูแลคนที่เขารักให้ดีที่สุด เราเริ่มต้นบทสนทนาด้วยการถามถึงเป้าหมายและคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ในขั้นตอนที่สองเนี่ยเร็วหรือช้า ทุกคนต้องตายเหมือนกัน ความตายคือความจริงที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ สิ่งที่ไม่แน่นอนก็คือเวลา ซึ่งก็คือความเสี่ยง งานของเราก็คือช่วยให้เขาเตรียมพร้อมก่อนความเสี่ยงจะมาถึง ในขั้นตอนที่สาม เมื่อเสียชีวิตต้องมีความจำเป็นทางการเงินเกิดขึ้นแน่นอน ลูกค้าหลายคนยังไม่ตระหนักว่าความตายสร้างภาระให้คนข้างหลัง ยิ่งเขาเห็นภาพผลกระทบได้ชัดเจน เขายิ่งมีเหตุผลที่จะต้องทำประกัน ในขั้นตอนที่สี่ การประกันชีวิตก็คือวิธีที่แน่นอนและประหยัดที่สุด มีหลายวิธีในการเตรียมเงิน เช่น ออมเงิน ฝากธนาคาร ซื้อทรัพย์สิน แต่ไม่มีวิธีใดที่จะให้เงินก้อนทันทีนะครับ และแน่นอนเท่ากับประกันชีวิต ยิ่งเริ่มต้นเร็ว ยิ่งประหยัดยิ่งคุ้มค่า ข้อที่ห้านะครับ ถ้าเขาเข้าใจสี่ข้อแรก เขาอาจจะซื้อ เพราะเข้าใจก็คือเปิดใจ หน้าที่เราก็คือพาไปรับรู้ทีละขั้น ไม่เร่งขาย แต่เร่งให้เขาเข้าใจตัวเอง มาในขั้นตอนที่หกครับ ถ้าเขาเห็นความเร่งด่วน เขาก็จะซื้อทันที เรื่องนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ได้นะครับ แต่เป็นวันนี้เท่านั้น เพราะไม่มีใครรู้วันพรุ่งนี้ ใช้คำถามชี้นำเช่น ถ้าเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้เนี่ย ครอบครัวเราจะอยู่ได้ไหม และข้อที่เจ็ด คนคิดด้วยเหตุผล แต่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ การขายที่ดีที่สุดก็คือการเล่าเรื่องที่เชื่อมโยงอารมณ์กับเหตุผล อย่าขายแค่แผนประกัน แต่ขายความมั่นใจในอนาคตของคนที่เขารัก การขายประกันชีวิตที่ดีไม่ใช่โน้มน้าวให้ซื้อ แต่ก็คือการพาเขากลับไปมองหาคนที่เขารัก เข้าใจเจ็ดข้อนี้เข้าใจลูกค้าเท่ากับขายได้ด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่เทคนิคนะประกันชีวิตไม่ใช่เรื่องของความตาย แต่คือของฝันจากความรักที่ส่งต่อแม้ในวันที่เราไม่อยู่แล้วนะ ส่งต่อคลิปนี้ไปยังให้กับคนที่คุณรักนะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ